เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาต่อในหัวข้อการเพิ่มค่าโน้ตด้วยนะครับลักษณะเครื่องหมาย Tie เนาะก่อนอื่นมาดูก่อนครับว่าเครื่องหมาย Tie ที่ครูตั๋วพูดถึงนะครับ ตรงนี้เนาะ จะเป็นลักษณะอย่างไรนะครับ เครื่องหมาย Tie ก็คือเครื่องหมายโยงเสียงนั่นเองนะครับ เครื่องหมายโยงเสียงนั่นเอง เอามาดูง่ายๆนะครับ เวลาเราเขียนนะครับเช่นอย่างนี้นะครับ เครื่องหมาย Tie จะใช้ในลักษณะการเล่นเป็นโน้ตตัวเดียวกันเท่านั้นนะครับเช่นโน้ตตัวนี้ตัว A ตัวนี้ตัว A เนาะ สมมติ time signature 4 4 เนาะตรงนี้ 4 4 นะครับ ตรงนี้ก็จะเล่น 2 จังหวะนะครับ แล้วก็ตัวนี้เล่น 3 กับ 4 นะครับ แต่ว่าเราจะบรรเลงเฉพาะโน้ตห้องนี้เท่านั้น นะครับ นะเราจะบรรเลง เฉพาะโน้ตห้องนี้เท่านั้นนะครับทำไมกูตัวอ้าวบางคนมีข้อสงสัยทำไมเขาไม่เขียนตัวกลมอย่างนี้เลยล่ะนะครับตัวกลมอย่างนี้ก็4จังหวะเหมือนกันใช่ไหม ถูกต้องครับ เวลาเราปฏิบัติถูกต้องนะครับ แต่ว่าถ้ามันมีประเด็นนี้แหละครับ ถ้ามันมีประเด็นนี้ เช่น ตัวนี้ไม่ได้อยู่ในโน้ตห้องเดียวกัน สมมุติตัวนี้ตัวขาว นะครับ อย่างเงี้ยตรงนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวทีแล้วกัน ตัวนี้ลานะ ตัวนี้ทีนะครับ สมมติเขาอยากได้ทีลากยาวมาถึงจังหวะนี้นะครับ เขาก็ต้องใช้ตัวอะไรครับ ตัว ขาว นะครับ แล้วก็มีเครื่องหมาย Tie อย่างนี้ เพราะตัวนี้ตัวทีตัวนี้ตัวทีนะครับทบทวนนะ แบบง่ายๆนะครับจำแบบง่ายเครื่องหมาย Tie คือใช้หลักการเชื่อมเสียงในโน้ตที่เป็นโน้ตตัวเดียวกันเท่านั้นนะครับ เช่นตัวนี้ตัวที่1นะครับ ตัว A นะครับเล่น A 2 3 4 ถ้าอยู่ในห้องเดียวกันจะเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าอยู่คนละห้องก็จะเป็น A 2 ต่อไปตรงนี้นะครับ จังหวะนี้จะเป็นจังหวะ3แล้วก็จังหวะ1 2ของห้องถัดไป ก็คือ A 2 B 4 1 2เห็นไหมครับ จังหวะก็จะถูกควบมาในห้องที่ ถัดไปนะครับ นี่คือลักษณะการเล่นนะครับลักษณะการนับจังหวะของเครื่องหมาย Tie นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นส่วนของโน้ตตัวขาวมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งสมมติคุณตัวเล่นให้ยากขึ้นนะครับ เป็นลักษณะส่วนของโน้ตตัวดำแล้วกัน เช่น ตัวแรกตัวลาเนาะตัวดำตัวที่สองเป็นตัวโด ตัวที่สามเป็นตัวโด อย่างนี้นะครับ โดโดอย่างนี้ลา1 2 3 4ตามจริงมันก็เป็นตัวขาวได้ ตามจริงมันก็เป็นตัวขาวได้เนาะ ทีนี้คุณตัวเล่นอย่างนี้ครับ ตัวนี้ตัวลา กลับมาครับ อยากได้ตัวลาหนึ่งอยู่ตรงนี้ นะครับ นี่จังหวะที่4นี่จังหวะที่1เราต้องเขียนอะไรครับ เป็นเครื่องหมายอะไร ตัวนี้ตัวลาเนาะ A อันนี้ C กับ C นะครับ อันนี้ลาเนาะอันนี้ลากับลาเห็นไหมครับ และสมมตินี้เป็นตัวขาว แล้วก็ปัดจุดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น1จังหวะ2จังหวะ3แล้วจังหวะ4ตัวนี้ก็จะปิดไปใน time signature 4 4 นะครับ นะครับเวลาเล่นเราจะเล่น ลาโด ดา ที3 4ไหมครับเวลานับมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับเวลานับนะครับจังหวะก็จะถูกโยงไม่เหมือนกันนะครับก็คือการเพิ่มจังหวะนี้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 เพิ่มตัวนี้สามารถเป็นตัวกลมนะตัวขาวได้นะสองจังหวะได้นะครับแต่ตัวคิดให้เห็นภาพก่อนคิดให้เห็นภาพก่อนอ่ะเผื่อเราไปเจอนะครับเอ้าเราเอ๊ะ โน้ตมันลักษณะคล้ายๆ Tie เหมือนกันนี่มันอยู่ในช่องเดียวกันแล้วก็อ๋อ มันคือโน้ตตัวเดียวกันนะครับลักษณะแบบนี้นะครับเราก็จะรู้ว่าตำแหน่งที่เราเล่นนะครับแล้วก็เครื่องหมาย Tie ที่เราเล่นนะครับเป็นลักษณะอย่างไรนะครับแล้วก็เล่นยังไงอ๋อทีนี้ โอเคนะครับลองเอาไปฝึกดูนะครับทีนี้ครูตัวจะสรุปง่ายๆนะครับเครื่องหมาย Tie ตรงนี้นะครับใช้ในลักษณะโน้ตที่เป็นโน้ตตัวเดียวกันจำไหมนะครับจะเป็นโน้ตตัวเดียวกันถ้า Tie ก็เล่นแค่ห้องที่ สัดส่วนโน้ตตัวแรกนะครับตัวหลังให้นับจังหวะยาวไปเชื่อมไปเลยไม่ต้องไปปฏิบัตินะครับเช่นตัวนี้โน้ตตัวลานะครับก็เล่นลา นะครับตัวนี้ทีก็ลาที หยุดหยุดนะครับจังหวะ3 4ก็หยุดหยุดไปนะครับถ้าตัวนี้ก็ลาโด ลา ที ตามจังหวะนะครับบีทก็เป็นตกยกธรรมดาตกยกตกยกนะครับ โอเคเนาะนะครับ เอาประมาณนี้นะครับเครื่องหมายไทยก็ลองเอาไปฝึกดูนะครับเอาไปเล่นดูแล้วก็หลักสัดส่วนในการฝึกในการเล่นเราจะไปพัฒนาปรับปรุงหรือว่าเราไปเจอโน้ตที่มันยาวขึ้นนะครับ ส่วนโน้ตที่มันยากขึ้นเดี๋ยวเราก็จะมาเจอนะครับแล้วก็เอาหลักการนี้นะครับไปฝึกเล่นนะครับโน้ตก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะครับสำหรับเครื่องหมายไทยเนาะ นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้า EP หน้าสวัสดีครับ